False ถ้าเกิดเราเอา A กับ B มา or กันนะ or กันคือจะได้ false ถ้าเกิดเราเอา A มา not นะ not A เราจะได้ true ครับ ก็คือจากเดิมใน A เป็นอะไรครับ เป็น false ถูกไหมครับ เราเอามา not ปุ๊บ จะกลายเป็น true ทันทีก็คือจากเท็จจะกลายเป็นจริงนะครับ นี่คือ not not ก็คือกลับกันนะครับ กลับจากสิ่งที่ที่มันเป็นอยู่นะครับ อย่างเช่น จาก false ก็กลายเป็น true จาก true ก็กลายเป็น false ถ้าเกิดใช้ not นะครับ ต่อมานะอีกอันนึงตัวอย่างอีกอันนึงก็คือเป็น false กับ true นะครับ A เป็น false B เป็น true นะครับ ถ้าเกิดเราเอา A กับ B มา and กันนะครับ เอา A กับ B มา and กัน เพราะฉะนั้นเอ่อ A เป็น false ถูกไหมครับ and กับ B ค่าที่ได้ก็คือจะได้ false ครับ จะได้ false เพราะว่าข้างใดข้างหนึ่งเป็น false เนี่ยนะครับ เอามา and กันผลที่ได้ครับ ได้ false นะครับ ได้ false อันนี้เป็นเงื่อนไข อ่ะ งั้นเราลองมา or กันบ้าง เอา A กับ B มา or กัน false or กับ true ได้อะไรครับ ได้ true เพราะว่าเอ่อ or เนี่ยนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริงนะ ก็จะให้ผลส่งผลนะของมันเป็นจริงนะครับ แม้แม้ว่าข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเป็น false ก็ตามนะครับ มันก็จะได้ true นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่ง not A นะ A เป็น true ถูกไหมครับ not A แน่นอนกลายเป็น true นะครับอ่าโทษทีครับ A เป็น false นะครับ not A ก็จะกลายเป็น true นะครับได้ true not ก็คือกลับค่านั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาก็คือ true กับ false true กับ false นะเอามา and กันแน่นอนครับได้ false นะครับ เอามา or กันก็แน่นอนครับได้ true นะครับ not A ก็คือ not true นั่นเอง not true ก็คือจาก true ก็กลับค่าให้กลายเป็นเป็น false นะเป็น false อ่ะนะครับ ต่อมาครับ อันสุดท้ายก็คือ A เป็น true กับ B เป็น true นะครับ true กับ true แล้วครับ คราวนี้เอามา and กันครับ true กับ true and กันแน่นอนครับได้ true เอามา or กันครับ A or B ก็คือ true or true แน่นอนได้ true อยู่แล้ว เป็น true ทั้งสองข้างเป็นจริงทั้งสองข้างเลยนะครับ คราวนี้ not A จากเดิมเนี่ยนะครับ A เป็นอะไรครับ เป็น true ถูกไหมครับ A เป็น true คราวนี้ not A ก็คือกลับจาก true ให้กลายเป็น false นะครับ true ให้กลายเป็น false ก็คือหน้าที่ของ not แหละครับอ่ะอันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ในกรณีที่เรามีเงื่อนไขมากกว่า สอง เงื่อนไขนะครับ เราสามารถใช้เครื่องหมายแบบนี้ and or not มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับนะครับ น้อยกว่ามากกว่านะ ซึ่งเราแสดงไปเมื่อสไลด์เมื่อสักครู่แล้วนะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนี้ก็คือการใช้งานนะครับ ตัว and กันนะตัว and อันนี้เป็นเป็นคลาสที่ชื่อว่า and if นะครับเรามาดูข้างในกันนะครับ เรามาดูข้างในกันก็คือ นะเรามีตัวแปรที่ชื่อว่า int นะครับ cash นะ int cash เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ จบด้วยคำสั่ง semicolon semicolon เครื่องหมายนี้นะครับอ่ะสองร้อยยี่สิบ เท่ากับ int cash นะก็คือเอาค่า สองร้อยยี่สิบ มาเก็บไว้ในตัวแปร cash ที่เป็นประเภท integer หรือประเก็บเก็บตัวเลขนะครับ ต่อมาครับ int price เท่ากับ หนึ่งร้อยนะก็คือเอาค่า หนึ่งร้อย มาเก็บไว้ในตัวแปร price นะครับ โปรแกรมนี้พอจะเดาได้ไหมครับว่าไว้ใช้ทำอะไรง่ายๆนะครับง่ายๆ คืออะไรครับ เป็นเงื่อนไขในการตัดสินใจว่าจะซื้อหนังสือหรือเปล่า เราบอกว่าเรามีเงินวันนี้มีเงินอยู่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะออกไปจากบ้าน พอดีแวะร้านหนังสือ ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย บาทนะหนึ่งร้อย บาท เงื่อนไขเราบอกว่า ตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี เราบอกว่าเราตั้งเป้าอ่ะไม่อยากซื้อหนังสือเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับต้องทำไงครับ ก็เขียนโปรแกรมได้ครับ จริงๆการคิดในในหัวของคนเนี่ยสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนนะให้เป็นโปรแกรมก็ได้นะครับเอาเราใช้ if ครับ ก็คืออันนี้บอกแล้วปีกกาเปิดปิดนะครับเป็นบล็อกกันตรงนี้เป็นบล็อกกันอ่าก็คือ cash มากกว่าเท่ากับ price อ่านี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่สองคือ price น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คืออะไรครับ cash มากกว่าเท่ากับ price เราบอกว่าเรามีเงินมากกว่าราคาหนังสือหรือเปล่า จะซื้อของเราแน่นอนเราต้องต้องคิดแบบนี้ถูกไหมครับ ไม่งั้นเราก็ซื้อไม่ได้นะครับ เราบอกว่ามีเงินมากกว่าราคาหนังสือหรือเปล่า โอเค นี่คือหนึ่งเงื่อนไข เงื่อนไขที่สองทำอะไรครับ คือบอกว่า price น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบไหม ก็บอกว่าเราไม่อยากซื้อหนังสือเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ถ้าเกิดเกินกว่านี้เราไม่ซื้อแล้วนะครับ อ่างั้นก็เงื่อนไขที่สองอ่ะอ่ะเราลองมาดูลองแทนค่ากันดู สองร้อยยี่สิบนะ cash มี สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบนะครับ มากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยป่ะ มากกว่าไหมครับ มากกว่าไหม เห็นชัดๆนะครับ สองร้อยยี่สิบ มากกว่า หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะครับ อันนี้ได้อะไรครับ ได้ true อ่า ได้ true เงื่อนไขเป็น true อ่า ต่อมาครับ ตรงนี้ก็แอนกันถูกไหมครับ price น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ price เท่าไหร่ครับ price เป็น หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ หนึ่งร้อยนะน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไหมครับ น้อยกว่าไหม น้อยกว่านะครับน้อยกว่าก็คือผลการเปรียบเทียบก็คือเป็นจริง คราวนี้ ทั้งสองฝั่งเป็นจริงทั้งคู่เอามาแอนกัน แน่นอนครับผลตรงนี้ที่ได้ก็คือ ก็จะได้ จริงเพราะฉะนั้นได้จริงแล้วทำไมครับ ก็มาทำในส่วนของ คำสั่งนี้เลย นี่เลยครับทำครับอ่ะสังเกตอะไรไหมครับสังเกตว่ามันไม่มีเครื่องหมายปีกกาเปิดปิดของบล็อก if ถูกไหมครับ มีไหมไม่มีนะครับเมื่อสักครู่ผมสอนบอกว่ามี อ่ะอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับในภาษา Java ถ้าเกิด เราจะเขียนนะครับโปรแกรมโดยใช้ if เนี่ยข้อยกเว้นก็คือ หลังจากบรรทัด if หนึ่งบรรทัดแค่บรรทัดเดียวนะครับนะเราจะให้มันทำงานเนี่ย เขาอนุโลมว่าเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายปีกกา เปิดปิดครอบคำสั่งนี้ก็ได้อันนี้คือติดจากมันหนึ่งบรรทัดเท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับ มีแค่หนึ่งบรรทัด อ่า แค่หนึ่งลายเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเรามีบรรทัดที่สองตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ทำบรรทัดนี้นะครับ นะมันถือว่ามันจะไม่ เป็นเงื่อนไขของ if นะครับอันนี้คือข้อยกเว้นในภาษา Java นะครับถ้าเกิดมีสองบรรทัดเนี่ยสมมุติว่านี้เป็นบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สาม ถ้าเป็น if แล้วเนี่ย นะ มันก็จะทำบรรทัดที่หนึ่งเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำบรรทัดที่หนึ่งหลังจากนั้นมันก็ทำบรรทัดที่สองครับแต่ว่ามันจะไม่ถูกดูแลโดยเงื่อน บรรทัดของ if แล้วนะครับอันนี้คือการใช้งาน if อ่ะสลับไปดูโปรแกรมบ้างนะครับ if and นะครับชื่อว่า if and ตัวนี้ นะครับ แน่นอนนะครับผลที่ได้เรารู้อยู่แล้วว่า เป็นจริงทั้งสองฝั่งก็คือมันมาทำในบล็อกนี้แน่นะ อ่าลองรันดูครับ รันผมใช้วิธีการรันแบบนี้แล้วกัน นะผมจะใช้ shortcut ก็คือ shift เอฟ หก นะครับกดปุ่ม shift นะค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม เอฟ หก นะครับมันก็จะทำการ compile แล้วก็ run by book อาจจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ มีเครื่องหมายปีกกาเปิดปิดนะครับ อ่างั้นผมลองลบ อ่ะแล้วก็รันใหม่ ได้ผลเช่นเดียวกันครับนะผมบอกแล้วว่าเช่นเดียวกัน นะก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ว่าในกรณีที่ไม่มีเนี่ยก็คือ ต้องหลังจากคำสั่ง if นะครับบรรทัดเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากคำสั่ง if บรรทัดเดียวมันถึงจะ อยู่ในการควบคุมของบล็อกของ if นะครับตรงนี้ นะครับอ่ะคำสั่งต่อไปครับ การใช้ตัวแปรแบบเงื่อนไขนะครับการใช้ตัวแปรแบบเงื่อนไข นะ if นะมีเงินพอ and กับราคาที่สมเหตุสมผลอ่านี่ก็คือจากตัวอย่างที่แล้วนะฮะก็คือ ตรงนี้ผมอธิบายแบบละเอียดแล้วนะครับ เราสามารถสร้างตัวแปรนะครับ boolean นะ has enough cash นะครับมีเงินพอหรือเปล่าตัวเนี้ยมีเงินพอหรือเปล่านะก็คือ เอาค่าของการเปรียบเทียบก็คือเท่ากับ cash มากกว่า นะครับ มากกว่าเท่ากับ price หรือเปล่า ถ้าเกิดผลการเปรียบเทียบก็มาเก็บไว้ในตัวแปรนี้ นะเราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ boolean อีกตัวหนึ่ง reasonable price นะมีสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับ เท่ากับ price น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ price น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือถ้าเกิด price น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรารับได้สมเหตุสมผลราคาหนังสือเนี่ยหนังสืออันเนี้ย เหมาะสมกับราคาเราก็จะซื้อ เราก็บอกว่า ผลของการเปรียบเทียบก็มาเขียนไว้ในตัวแปรนี้ นะครับ คราวนี้ วิธีการนะครับเราสามารถใช้ตัวแปรแทนได้ นะครับ เอามา and กัน นะเอามา and กัน นะครับ ซึ่งเมื่อเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับ จริงๆมันเป็นนิพจน์แทนกันตรงนี้เอง นะนี่ก็เก็บ นะ นะครับทำแบบนี้ได้นะครับอ่ะ คราวนี้เมื่อกี้เราเรียน if อย่างเดียว อันนี้ เอาแบบเขาเรียกว่าอะไร if แล้วก็ else นะครับ if แล้วก็ else ก็คือการทำงานแบบมีเงื่อนไข เป็นแบบเป็นแบบเท็จ เป็นแบบจริงเท็จจริงนะครับอ่ะมาดู flow chart ก็คือ อันนี้มีเงื่อนไข ถ้าเป็นเท็จทำอย่างหนึ่ง ทำอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นจริงก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะท้ายที่สุดก็คือ จบ จบ นะเงื่อนไข เท็จทำแล้วก็จบ เงื่อนไข เป็นจริง ทำแล้วก็จบเหมือนกันนะครับอ่ะรูปแบบครับ คือรูปแบบก็คือ เรามี if ใช่ไหมครับอ่ะเช็คเงื่อนไขก่อน ถ้าเป็นจริงก็เข้ามาทำใน if อ่าทำเสร็จก็ออกมาครับ ถ้าเกิดไม่จริงมาเจอคำใหม่ครับ else นะครับ else นะ else นะครับ ก็คือ ทำอะไรครับ จริง ไหมเงื่อนไขตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเท็จ นะครับ ถ้าเกิดเป็นเท็จ ก็ไม่ทำในส่วนนี้ครับ มาทำในส่วนที่ else นะครับ ก็คือจะทำในส่วนของตรงนี้ นะ โอเคไหมครับ นี่คือ if แล้วก็ else อ่ะ ตัวอย่างการตัดสินใจนะครับในการใช้บัตรเครดิตอ่านะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในการตัดสินใจ บอกว่า cash เท่ากับ สองร้อย เอา สองร้อย มาเก็บไว้ใน cash นะ price นะเท่ากับ สามร้อยแปดสิบ นะก็คือมีเงินอยู่ สองร้อย บาทนั้นราคา สามร้อยแปดสิบ ก็บอกว่า if cash มากกว่าเท่ากับ price ถ้าเงินสดในกระเป๋าที่เรามีเนี่ยนะมันมากกว่าเท่ากับนะครับ price ให้ทำอะไรครับ ก็คือใช้ใช้เงินสด ก็คือเราบอกว่าก็ซื้อของอะใช้เงินสดนะครับ ก็คือเอา cash ลบเท่ากับ price ก็คือซื้อของไปงั้นยอดเงินคงเหลือของเราเนี่ยในกระเป๋าต้องจ่ายออกไปเนี่ยนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกว่า system out ก็คือ use cash อันนี้คือในกรณีที่มีเงินสดมากกว่าราคานะครับแล้วเราบอกว่า ถ้ามันมีน้อยกว่าล่ะทำยังไง ถ้ามีเงินน้อยกว่าราคาที่จะซื้อ เราบอกว่าใช้บัตรเครดิตสิ ก็เราบอกว่า else ได้ else else ก็คือบล็อกครับ เปิดปิด system out print line ก็ use cash อ่า use card ก็คือ use credit card นะครับ use credit card ก็คือให้ใช้บัตรเครดิตแทนนะครับ ให้ใช้บัตรเครดิตแทนนะครับ อันนี้คือเออการเปรียบเทียบโดยการใช้ if และก็ else นะครับ ก็คือถ้าเกิด if เป็นจริงก็ทำ if แต่ถ้าเกิด if เป็นเท็จก็จะมาทำใน else นะ else นะครับ อันนี้คือการใช้งาน if แล้วก็ else นะครับ อ่ะ งั้นเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ชื่อว่านะครับ if แล้วก็ else if แล้วก็ else นะครับ อันนี้เป็นโค้ดเหมือนกันนะครับ งั้นเราลองลองรันดู อันนี้คือ use card ครับ cash เท่ากับ สองร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินสดเรามี สองร้อย บาท ราคาหนังสือมี สามร้อยแปดสิบ เป็น สามร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเเราก็ไม่มีเงินสดพอที่จะซื้อหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เงื่อนไข if เนี่ยเป็นเท็จ เพราะว่า cash มันมันน้อยกว่านะครับ มันน้อยกว่า คือไม่ตรงเงื่อนไข เงื่อนไขตรงนี้ก็เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาทำที่ else